เมื่อวานไปยิงปลาดู ยิงสี่เทื่อบ่ถือจักเทื่อพี่น้องจักว่าเป็นแนวใดยิงจังใดก็บ่ถือ
ทำอะไร
ฮะ
ไปทำอะไร
ซ่อมเครื่องมือจะไปแก้มือสักหน่อยเนี่ย
จะไปแก้มือเหรอ
ใช่ <laughs> เมื่อวานนี่ยิงไม่โดน ยิงไปสี่ทีไม่โดนสักทีเลยวันนี้ซ่อมเครื่องมือเสร็จก็จะไป
ยิงปลา ยิงปลาไม่โดนเหรอ
ใช่ ยิงไม่โดนยิงยังไงก็ไม่โดน
หนูหิวปลาแล้วอ่ะ
ฮะ
หนูหิวปลาแล้ว
โอ้นายหิวปลาแล้วเหรอ
ใช่
โอเคโอเค <laughs> เดี๋ยวจะไปหามาให้ โอ้ใจ
ยิงไม่โดนนะ
ครับเอาตัวโตๆเลยเหรอ
เอาตัวใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โห จะเอาตัวใหญ่เลย โอเคได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ที่โพองลองอยู่นี่กับบ่แม่นย้อนหยังดอกพี่น้อง เป็นสร้างปลาโดหึงจังใดกับบ่จัก <laughs> เอา เกือบจะเสร็จแล้วนี่
อยากกินแล้ว
ครับ
เอาตัวใหญ่เลยนะ
โอ้เอาตัวโตๆเลยเหรอ
เอาตัวใหญ่เลยอ่ะ
โอเคครับ
เอาอะไรแปะด้านข้างหลัง
ฮะ
พี่เป็นไข้เหรอ
ใครเป็นไข้อ่ะ
หนูไง
เออนายเป็นไข้ ไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่เนี่ย ต้องมาดูแลกันนี่นี่ <laughs> หายหรือยัง
ยัง
อ้าว ทำไมไม่หายล่ะ
หนูยังไม่หายไง
เออไม่อยากไปโรงเรียนมั้ง
อะไรแปะ ตรงนี้เหรอ
ฮะ
ไอแปะอะไร
แผ่นเย็นแผ่นเย็น
อันเย็นเหรอ
ใช่แผ่นเดียวแผ่นเดียวเมน
ไม่ครับ
ทำไม
อยากเอาปลาตัวใหญ่แบบนี้เลย
เรา <laughs> อยากได้ปลาตัวใหญ่แบบนี้เลย
ปลาเอาตัวปลาใหญ่แบบนั้นน่ะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้พี่น้อง
เอาไม่รอดมันเต็มแบบนี้
เป็นแบบไหนครับ
อยากเอาตัวใหญ่อะเอาไม่รอดมันเต็มแบบนี้
เออ เออ เดี๋ยวเอารถไปใส่เอาเลย <laughs> เนาะ
ทำไมมัน ประตูมันเปิดไม่ได้
เอามันเปิดไม่ได้หรอกคันมันเล็ก
ฮะ
มันคันเล็ก
ทำไมอ่ะ
ก็มันเล็กอ่ะ
นี่มันคันใหญ่
ฮะ
คันใหญ่
ทีหลังหัดซื้อคันใหญ่ๆมั่ง
โอเค
มีตังค์หรือเปล่า
ไม่มี
อ้าว แล้วจะไปเอาอะไรไปซื้อล่ะ
ปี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  ทำอะไรครับ
ซ่อม หน้าไม้
ฮะ
ซ่อมหน้าไม้ยิงปลาครับ
ยิงใจมาไหม
หน้าไม้
ปืน
ฮะ
ปืน
เอาหน้าไม้
ปืน
หน้าไม้
ปืน
<laughs> ทำไมรู้อ่ะ
ปืนไง
โว้ยเขาเรียกหน้าไม้
ปืน
เอาหน้าไม้ยิงปลา
ปืน
อย่าเถียงสิ
เอาไว้อะอย่าเสียง
อ้าว โอ้ย เถียงได้ไง
ปี๊บ ว่ามันปี๊บปี๊บอะ
<laughs> เหรอ
ใช่รถนี้มันเล็กปี๊บปี๊บ เออขึ้นไม่ได้เลยรถเล็กขึ้นไม่ได้
เอา
เออ
มันขึ้นเขามันขึ้นไม่ได้หรอกรถเล็กมันแรงไม่พอไม่ถึง
เฮ้ย รถเล็กน้ำมันหมด
อ้าว เติมน้ำมันก่อนตรงไหนมีปั๊มอ่ะ
ตรงไหนมีปั๊มไม่รู้อ่ะ
เอา
เฮ้ย
ขับรถยังไงไม่ดูตรงไหนมีปั๊มไม่มีปั๊มอ่ะ
มองข้าง เอ้ย
ทีหลังหัดดูความเรียบร้อยก่อนนะ จะไปไหนมาไหนอ่ะ
ฉี่ล้อเลย รถมันแรงมากเลยอ่ะเอ้ยลงไปเดี๋ยว รถเล็กลงไปเดี๋ยว
เหรอ
เอ้ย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  รถเล็กไปละเอ้ารถเล็กหาย
เอาอีกแล้ว
หนูมีอะไรจะให้เลยนะ
มีอะไรจะให้อ่ะ
อะไรอยู่ข้างหลังไม่รู้
<laughs> มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ว้าว
มันขับเอ้าน้ำมันหมดเลยแก้ว
อ่ะ ไปเติมไปเติม
อันไหนรถเล็ก หนูมีแต่ให้ด้วยนะ
จัดให้เลย
หนูมีแต่ให้ด้วยนะ
อืมอืมโอเค
อะไรไม่รู้ด้วยนะอยู่ข้างหลังอะไรไม่รู้ด้วยนะ อะไรคืออะไร
มันคืออะไร
แดง
อันนั้น
รถอีกอันหนึ่งก็มีรถหลังแดง
เป็นแอนอีกแล้ว
เจอกันเลยแล้ว อืมหมด รถตู้พังแล้ว
อืม
เอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยหน้าหลัง โอ้ยเอ้ยหน้าหลัง อ๋อ
โอ้โห
โอ
เจ้าพวก้คุณเลยสุดยอดเลย
ละ
<laughs> สุดยอดแห่งความแข็งเลย
แล้วใครจะจับปืนล่ะ
เอา หน้าไม้
หน้าไม้เหรอ
อ๋อเขาเรียกหน้าไม้ โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เมนครับ
อะไรครับ
ทำไมครับ
เล่นของเล่นนะครับ
หรอไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ไป
ทำไม
เป็นไข้อยู่
เป็นไข้เหรอครับ
ใช่
เอาหายไวๆนะจะได้ไปโรงเรียน
โอเค
โอเคครับ